ศรพระรามสู่ลพบุรี เมืองลูกหลานหนุมาน ที่นี่ค่ะ เรียกว่าศาลศรพระราม หรือหลักเมืองลพบุรี ผูกโยงกับตำนานเมืองลพบุรี ซึ่งมีที่มาจากเรื่องรามเกียรติ์ โดยมีการผูกเรื่องราวที่สอดคล้องกับเหตุการณ์ และสถานที่ต่างๆ ในจังหวัดลพบุรีไว้อย่างลงตัว เป็นที่รู้กันว่าเมืองลพบุรีเป็นเมืองที่มีฝูงลิงอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก จนได้รับนามว่าเป็นเมืองลูกหลานหนุมาน ซึ่งตามตำนานนั้นเนี่ยนะคะ กล่าวว่าเมื่อครั้งหนุมาน ทหารเอกของพระรามทำความดีความชอบ ช่วยรบศึกทศกัณฐ์พระรามจึงปูนบำเหน็จให้ไปครองเมืองลพบุรี เมื่อพระรามกับทศกัณฐ์ทำศึกกันนั้น หนุมานเป็นทหารเอกของพระราม ได้ช่วยเหลือการศึกจนพระรามได้รับชัยชนะ พระรามจึงปูนบำเหน็จให้แก่หนุมาน โดยยิงศรพรหมาสตร์เพื่อเสี่ยงทายหาที่ตั้งเมือง แล้วให้หนุมานเหาะตามไป ถ้าลูกศรตกอยู่ที่ใด ก็ให้หนุมานใช้ตรงนั้นเป็นที่ตั้งเมือง ครองเมืองนั้นกับเหล่าบรรดาลิง เมื่อพระรามแผลงศรออกไป ก็ปรากฏว่าไปตกอยู่กลางทะเล ด้วยฤทธิ์อันร้อนแรงของลูกไฟแห่งศรพระราม ถึงกับทำให้ทะเลเหือดแห้ง ตรงที่ศรตกนั้นจึงเรียกกันว่าทะเลชุบศร ในภายหลังศรได้ไปถูกภูเขาเก้ายอดแตกกระจาย ด้วยความแรงของลูกศรนั่นเองทำให้ดินบริเวณนั้นแตกกระจาย กลายเป็นทุ่งพรหมาสตร์ตามชื่อศรเล่มหนึ่งของพระราม และเป็นผลให้ดินของเมืองลพบุรีสุกกลายเป็นดินสีขาว ที่ตรงนั้นจึงปรากฏเป็นดินสอพอง ลูกศรของพระรามเมื่อปักลงแล้ว ก็เปรียบเสมือนเป็นเสาหลักบ้านหลักเมือง จึงต้องมีน้ำหล่อเลี้ยงให้ขังเปียกอยู่ตลอดเวลา ถ้าปล่อยจนแห้ง ลูกศรจะร้อนและลุกเป็นไฟ แล้วเกิดเพลิงเผาผลาญบ้านเรือน ด้วยเหตุนี้เอง ชาวลพบุรีจึงได้สร้างศาลครอบคลุมศรไว้ ให้ชื่อว่าศาลลูกศร หรือศาลศรพระราม